ดีเนาะ อยู่กับแท็กเนาะแปดสี่โตเนาะ มื้อนี้เราจะพาไปตลาดร้อยสามเนาะ ไปเบิ่งผักหวานว่ามีผักหวานกันบ่เฮาเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ไป
โอ้ยบ่มีไผสบายดอก อะอย่างว่า บ่มีไผสบายนะโลดเอ้ย
อืม
มีอยู่ มันอยากแข่งในเครื่องโลด
เข้าแล้ว เต่งได้เรียบร้อย
มาซื้อผักหวานเนาะ ครึ่งโลละสี่สิบห้าพันเนาะ ตลาดเขากำลังสิเก็บเนาะ นี่ก็ประมาณ เจ็ดโมงเนาะ เจ็ดโมงสิบแปดโมงแล้วเนาะ ไข่ก็มีเนาะ
ไม่อยากซอยบ่ไอ้
โอเคเนาะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ กดกระดิ่งเนาะ กดติดตามเนาะจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้เนาะเราจะมาแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะ โอเคเราไปเบิ่งกันเลยบ่ได้ยากเนาะ เพราะว่าเราไปตลาดมาแล้วเราได้ซื้อผักหวานมาเนาะ โลละเก้าสิบพันเนาะ เก้าสิบพันกีบเนาะ เงินลาวเด้อ เอ่อก็ตกอยู่ประมาณโลนึงก็โอ้ย เนาะสามร้อยกว่าบาทเนาะ แพงคือกัน ก็คือว่าเราซื้อมาครึ่งโลสี่สิบห้าพันกีบเนาะ ก็ตกอยู่ประมาณโอ้โหเนาะ เกือบสองร้อยบาท อืม เกือบสองร้อยบาทเนาะครึ่งโลเนาะ ร้อยไป ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบกว่าบาท แกงผักหวานเป็นหน้าตาจั่งใดไปเบิ่งกันเลย โอเคพ่อแม่พี่น้อง โอเค นี่วัตถุดิบของเฮาเนาะ นี่คือไข่มดเนาะ ไข่มดแดงเฮาเนาะ โอ้ ซื้อมาแต่วังเวียงเนาะ ซื้อมาวังเวียงสองโลเนาะ สองโลเนาะ อันนี้ก็แบ่งไว้เนาะ แบ่งไว้เฮ็ดอย่างอื่นแหน่ อันนี้ก็หลายเติบแล้ว ก็บ่มีหยังหลายก็มีอันนี้เนาะ ไข่มดแดงเนาะ ผักหวานเฮาเนาะได้เด็ด นี่นะ ซื้อมาโลละเก้าสิบพันกีบเนาะ เด็ดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ เด็ดก้านเด็ดหยังมันออก ล้างทำความสะอาดให้ดีเนาะ โอเค ตามด้วยพริก พริกแกงเขาเนาะ พริกแกงเขานี่เนาะ ที่ว่าตำไว้นี่เนาะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ แล้วก็หอมกระเทียมเนาะ แล้วก็ใส่กะปิไปเนาะ ใส่เกลือไปนิดนึง อืม ตำให้มันบ่ต้องแบบมันละเอียดหลายเนาะ เอาแบบหยาบๆก็พอดีนี่แหละ เอา เอาที่ตามที่เราพอใจแหละ โอเค ขาดบ่ได้เมนูของเรานี่คือปลาแดกปลาร้าเนาะ คันขาดปลาแดกปลาร้านี่ก็คือสิบ่แซ่บ คันปลาแดกแซ่บ ปลาแดกนัวเนาะ เฮ็ดหยังก็แซ่บก็นัวเนาะ โอเคเนาะ เครื่องปรุงเราก็บ่มีหยังหลายนี่ มีอันนี้แหละนี่ แป้งนัวเนาะ ผงชูรสเนาะ คนไทยเอิ้นผงชูรส คนลาวเอิ้นแป้งนัวเนาะ นี่แหละ เครื่องปรุงเรา นี่ อันนี้รสดี รสดีเนาะ โอเค เครื่องปรุงเราก็บ่มีหยังหลาย ไปเตรียมกระทะกันเลย เราไปเบิ่งเลย โอเค กระทะเราเตรียมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราตามด้วยพริกแกงเลย เราบ่อั่นแกงไอ้ผักหวานเนาะ เราบ่ใส่น้ำมันเนาะ เพราะว่ามัน มันสิเป็น เป็นน้ำมัน เป็นเยิ้มๆเนาะ บ่ บ่ บ่เป็นตา บ่เป็นตากิน บ่เป็นตาแซ่บเนาะ เราแบบเอาแบบป่าๆเลย บ่ต้องเอาพริกแกงมาคั่วๆๆคนๆเลยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวพริกแกงมาใส่เลยเนาะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมัน เพราะว่าแกงแบบป่าๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับ เราใส่พริกแกงไปเลยเนาะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเนาะ ใครพอดีก็แล้วแต่กะเอาที่ชอบเลยนะครับ แล้วคนให้พริกแกงมันหอมหอมหอมเนาะ หอมก่อน โอเคครับ หอมได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับ น้ำดื่มนะครับ เนาะ เติมน้ำดื่มลงไปเอาแบบพอดีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันเดือดนิดนึง เดี๋ยวเราก็ตามด้วยปลาร้าเลย ครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็นี่ครับ ตามด้วยปลาร้าไปเลยนะครับ ใครชอบแบบรสชาติเค็มๆหรือนัวๆเนาะ ก็ใส่ปลาร้าปลาแดกหลายๆเนาะ ใครแบบเอาพอดีก็แล้วแต่ที่ชอบนะครับ ผมเอาใส่ประมาณนี่ครับ ประมาณครึ่ง ครึ่ง ครึ่งทัพพีเนาะ ครับ เดี๋ยวเราไปปรุงใส่ผงชูรสเลย กับรสดีครับ รสดีครับ ใส่รสดีลงไปเลย โอเคครับ ตามด้วยผงชู แป้งนัวเนาะ คนลาวเอิ้นแป้งนัวเนาะ คนไทยเรียกผงชูรสเนาะ โอเค เดือดได้ที่เราตามด้วยผักหวานครับ ตามด้วยผักหวานนะครับ โอ้ โอเค โอเคครับ ครับ ไข่มดนะครับ โอเคครับ ใส่ไข่มดลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ไข่มดสุกแล้วเราก็ตักออกได้เลยนะครับ ไม่ได้ยากครับ ง่ายๆครับ ทำกินแบบง่ายๆ รอให้ไข่มดสุกนะครับ ไข่มดสุกแล้วก็เอาออกเลยนะครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากครับ ทำแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะครับ ครับ ไข่มดแดงไม่ต้องไปลวกนานนะครับ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับ โอ้โห ไข่บานเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวตักใส่ ถ้วยได้เลยนะครับ เนาะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ แกง ผักหวานใส่ไข่มดแดง ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวเนาะ ใส่ใส่ไปใส่ปลาแดกปลาร้าเนาะ ถ้าอร่อยทำอะไรก็อร่อยนะครับ ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้ามีปลาย่างปลาแห้งเนาะ ยิ่งดีนะครับ ปลาย่างปลาแห้งมันจะหอมนะครับ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะ โอเค จะตักใส่ถ้วยให้ดูเลยนะครับ โอเคครับ ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะครับ ทำง่ายๆนะครับ ถ้ามีปลาย่างยิ่งหอมเลยครับ ปลาย่างใส่ปลาแห้งเนาะ โอเคครับ ใครชอบนี้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยเด้อ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี เนาะ คนที่กดติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ